หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับกับผมแอดมิน Sir-Oh มาประจำการเหมือนเดิม อย่าลืมนะครับถ้าหากคุณเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเราคือครอบครัวเดียวกันวันนี้มันก็มีหลากหลายเรื่องราวนะครับที่ผมหยิบยกมาฝากเพื่อนๆกันไม่ว่าจะเป็นกรณีของตัวไรอัน กราเวนแบร์กห้องเครื่องดัชแมนของเราหากเหตุผลว่าทำไมเขาถึงทำผลงานได้ดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการเล่นเกมรุกนอกเหนือจากคำสั่งของตัวอาร์เนอร์ สล็อตเองแล้วเจ้าตัวเองก็มาออกมาเปิดเผยด้วยว่ามันมีอีกหนึ่งปัจจัยที่เกื้อหนุนให้เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเรื่องของการยิงประตู ด้านดราม่าระหว่างทางเวนรูนี่อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับตัวของทางเวอร์กิลฟานไดค์กัปตันทีมของเราก็ดูเหมือนว่าไม่มีท่าทีว่ามันจะจบลงง่ายๆหลังจากทางรูนี่ก็มีการออกมาสวนกลับตัวของทางฟานไดค์ไปอีกดอกหนึ่งแล้ว ในๆก็พูดถึงทางฟานไดค์แล้วอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมทีมเก่าของเขาอย่างทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ที่ย้ายไปอยู่กับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในช่วงต้นซัมเมอร์นี้และฟานไดค์ก็มีการออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยว่าพวกเขาแทบจะไม่ได้ติดต่อกันเลยส่วนจะเป็นเหตุผลกลใดกันนั้นเราก็มาติดตามได้ในเชิงของรายละเอียดข่าวครับ ดีน ฮุยเซนปะการังตัวเก่งของทางเรอัลมาดริดก็มีการออกมาประกาศกร้าวเลยว่าเขารู้จักทางลิเวอร์พูลเป็นอย่างดีและการบุกมาเยือนที่แอนฟิลด์ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องจิบจิบสำหรับเขาไม่ได้มีประเด็นปัญหาใดๆแถมจะมีการอธิบายถึงเหตุผลที่เจ้าตัวเลือกตอบปฏิเสธโอกาสในการย้ายมาอยู่กับทีมของเราและหันไปซบอกทางเรอัลมาดริดอีกด้วย ขณะที่ทางโรแบร์โต เฟอร์เมโนอดีตดาวยิงระดับตำนานของเราก็มีการออกมาปล่อยประเด็นข่าวร้อนที่กลายมาเป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งของสื่อหลายสำนักเลยว่าเรามีโอกาสจะได้เห็นตัวของทางเยอร์เก้น คล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลกลับมากุมบังเหียนในทีมแอนฟิลด์ของเราในอนาคตข้างหน้าเป็นคำรบที่2ด้วย เริ่มด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางไรอัน กราเวนแบร์กกันก่อนเลยอย่างที่ผมได้เกริ่นไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่าหากเรามาดูสถิติไปเปรียบเทียบการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วกับในการแข่งขันซีซั่นนี้หนึ่งในจุดที่ตัวของทางกราเวนแบร์กนั้นพัฒนาขึ้นมาอย่างชัดเจนมากที่สุดก็คือเรื่องของตัวเลขในการทำประตู เพราะในการแข่งขันฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นั้นตัวของทางกราเวนแบร์กไม่สามารถที่จะส่งบอลไปซุกก้นตะข่ายได้แต่ในการแข่งขันปีนี้เขากดไปแล้ว 3 ประตูให้กับทีมของเรา หากเราไปดูความพยายามในการทำประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้วทั้งซีซั่นเขากดไปทั้งสิ้น 25 ครั้ง แต่ในฤดูกาลนี้หลังจากผ่านไปเพียงแค่ยังไม่ถึง1ใน3ดีเลยด้วยซ้ำเขาก็มีความพยายามในการยิงประตูไปแล้วถึง 12 ลูกแต่จุดที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆก็คือการยิงบอลเข้ากรอบฤดูกาลที่แล้วเขายิงไป 25 ครั้งเข้ากรอบเพียงแค่ 6 ครั้งแต่ในฤดูกาลนี้ยิงไป 12 ครั้งเข้ากรอบถึง 5 ครั้งหรือคิดเป็นอัตราส่วนเพิ่มขึ้นมาเกือบจะเท่าตัวกันเลยทีเดียวที่ 24% ขยับขึ้นมาเป็น 41.7% ด้วยกัน อัตราค่าเฉลี่ยการยิงประตูต่อ 90 นาทีก็เพิ่มขึ้นมามากกว่าเท่าตัวด้วยเช่นกันฤดูกาลที่แล้วอยู่แค่เพียง 0.54 เท่านั้น แต่ในฤดูกาลนี้ขยับขึ้นมาเป็นค่าเฉลี่ย 1.28 ลูกต่อเกม และเช่นเดียวกันกับเรื่องของการยิงเข้ากรอบนะครับต่อ 90 นาทีฤดูกาลที่แล้วอยู่แค่เพียง 0.13 ครั้งต่อเกมเท่านั้น แต่ในฤดูกาลนี้ขยับขึ้นมามากกว่าเดิมเกินกว่า 4 เท่าตัวเลย มาอยู่ที่ 0.53 ครั้งต่อเกม นั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยครับว่าทำไมตัวของทางกราเวนแบกนั้นจึงกลายมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ครบเครื่องมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับที่เป็นจุดเด่นเดิมของเขาอยู่แล้วแต่เพิ่มเติมขึ้นมาในฤดูกาลนี้ก็คือส่วนของการเล่นเกมรุก ทั้งนี้ตัวของทางกราเวนแบกเองก็มีการออกไม้สัมภาษณ์เอาไว้ด้วยว่าเหตุผลกลใดกันทำให้เขาสามารถที่จะโชว์ฟอร์มในเรื่องของการยิงประตูได้มากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเช่นนี้ซึ่งเหตุผลหลักก็มาจากคำแนะนำจากคุณพ่อบังเกิดเกล้าของเขานั่นเอง ซึ่งระหว่างการที่เขาไปให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสรเรากราเวนแบกก็ได้พูดเอาไว้ดังต่อไปนี้ไปรับฟังได้พร้อมๆกันเลยครับ ผมคิดว่าฤดูกาลนี้ผมฟังพ่อของผมมากขึ้นหน่อยนะเขามักจะพูดกับผมอยู่เสมอว่าไอ้ลูกชายนายต้องยิงให้ได้มากกว่านี้นะยิงเข้าไว้แล้วยิงเข้าไว้กราเวนแบกกล่าว ฤดูกาลนี้คุณก็ได้เห็นกันแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างในเกมวันเสาร์กับทางแอสตันวิลล่าผมเองก็พยายามลองยิงประตูแล้วบอลมันก็แฉลบเข้าไปซุกก้นตาข่าย เพราะอย่างนั้นแล้วผมต้องยิงให้ได้มากกว่านี้นั่นแหละคือทั้งหมดที่เกิดขึ้น พ่อของผมตามดูทุกเกมอย่างแน่นอนเราคุยกันเยอะมากเกี่ยวกับสิ่งที่ผมควรจะทำให้ดีขึ้นและเรื่องอื่นๆอีกมากมายเลยนะ ผมฟังคำแนะนำของเขาค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ทีนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นเลยครับเพื่อนๆกับกรณีที่ตัวของทางแกรี่ ลีนีเกอร์อดีตดาวยิงระดับตำนานของพรีเมียร์ลีกมีการออกมาแสดงความคิดเห็นถึงฟอร์มการเล่นของทางฟลอเรียน เวียตสตาร์ดังที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนเพราะมาจนกระทั่งถึงตอนนี้เราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงประการหนึ่งว่าตัวของทางเวียตนั้นอาจจะยังไม่เหมาะกับระบบการเล่นของทางสล็อตหรืออาจจะพูดในอีกนัยยะหนึ่งก็เป็นไปได้ว่าตัวของทางสล็อตยังไม่มีคู่มือการใช้งานของเขาอย่างเหมาะสม นั่นจึงทำให้ทางลีนิเกอร์มีการชี้เลยว่าการที่เรามีการ drop ทางเวียตเป็นเพียงแค่ตัวสำรองในการแข่งขันนัดล่าสุดและทีมกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในการคว้าชัยชนะเหนือทางแอสตันวิลล่านั้นมันก็เป็นการสะท้อนเรื่องนี้ออกมาได้ดีที่สุดในนัยยะหนึ่งอยู่แล้ว ซึ่งกรณีนี้มันไม่ใช่ว่าตัวของทางรีนิเกอร์ไม่เชื่อว่าทางเวียตนั้นเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์นะครับแต่เขามองว่าการ drop นักเตะเอาไปไว้สักพักหนึ่งนั้นอาจจะส่งผลดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายก็เป็นได้กับสถานการณ์ณปัจจุบันที่มันกำลังเกิดขึ้นกับตัวของผู้เล่นรายนี้ มันจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของทางเวียตเองหากให้เขากลับสู่ทีมในช่วงที่ทีมมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะอิลีนิเกอร์กล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการ The Rest is Football Podcast ผมคิดว่ามันคือการบริหารจัดการนักเตะที่ค่อนข้างจะชาญฉลาดในตอนนี้เพื่อให้เขาได้ถอยออกมาสักหนึ่งก้าวแล้วจากนั้นค่อยส่งเขากลับไปลงสนามในช่วงเวลาที่เหมาะสม เราทุกคนรู้ดีว่าเขาเก่งกาจขนาดไหนกันนะคุณไม่ได้ซื้อนักเตะแบบนี้มาเพื่อใช้งานเพียงแค่ช่วง3เดือนแรกแต่คุณซื้อเข้ามาสำหรับการใช้งานตลอดช่วงเวลาหลายปีในอนาคตข้างหน้าเขาเป็นนักเตะดาวรุ่งที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์อย่างมากเราได้ดูเขามานานหลายปีแล้วทั้งในทีมชาติและตอนที่อยู่กับทางเลเวอร์คูเซ่นว่าเขาเป็นคนที่มีของอยู่ในตัวเองจริงๆนะ ทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับตัวเขาตราบใดก็ตามที่เขามีความแข็งแกร่งมากเพียงพอในเรื่องของสภาพจิตใจที่จะรับมือกับสถานการณ์แบบในตอนนี้ได้เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะอย่าคิดว่าเขาไม่มีความรู้สึกกดดันกับสิ่งที่เกิดขึ้น จากคำแนะนำดังกล่าวข้างต้นของทางรีนิเกอร์ก็จะชี้ให้เห็นเลยว่าอันที่จริงแล้วเขาเองก็เชื่อมั่นในฝีเท้าของตัวเวียตด้วยเช่นเดียวกันแต่หากเราให้เวลาเขาได้ปรับตัวเข้ากับการแข่งขันในลีกใหม่ในสภาพแวดล้อมใหม่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงก่อนหน้านี้ที่เราก็จะเห็นได้ว่าระบบการเล่นของทางอาร์เนอร์สล็อตนั้นบางทีมันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์สำหรับทางเวียตดังนั้นการที่เราจะหาแนวทางการเล่นที่เหมาะสมมากที่สุดของเขามันอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักเล็กน้อยครับ ทีนี้เราจะขยับมาดูประเด็นเรื่องต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆกับกรณีที่ตัวของทางเวนรูนี่มีประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นกับทางเวอร์กิลฟานไดปะกรังกัปตันทีมของเรานั่นเอง ซึ่งกรณีนี้ถ้าเพื่อนๆจำกันได้มันจะเริ่มต้นขึ้นจากตัวของทางรูนี่เองที่เป็นคนออกมาแซะเลยว่าภาษากายที่ทางตัวของทางฟานไดรวมไปถึงทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวเตะทีมชาติอียิปต์ของเราได้แสดงออกมาในการแข่งขันซีซั่นนี้นั้นมันได้แตกต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงมันเหมือนราวกับว่าพวกเขาเป็นคนหมดไฟแล้วอย่างไงอย่างนั้นซึ่งนั่นก็ทำให้ทางฟานไดมีการออกมาตอบโต้กลับไปแล้วครั้งหนึ่งว่าเมื่อการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วตอนที่เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดและนำทางลิเวอร์พูลของเราผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่นั้นไม่เห็นตัวของทางรูนี่ออกมาพูดอะไรในลักษณะนี้เลย แล้วหลังจากที่โดนฟานไดสวนมาแบบนั้นทางรูนี่เองก็ยอมไม่ได้ครับเขาเองก็มีการออกมาตอบโต้กลับไปอีกครั้งหนึ่งเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะดุเดือดแอบจิกกัดแบบเล็กๆ ฟานไดค์ก็เหมือนกับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เลยนะตลอดช่วงเวลา 5 ปีที่ผ่านมาเขาเองคือหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกหรือบางทีอาจจะดีที่สุดเลยได้ด้วยซ้ำไปนะรูนี่กล่าว ฤดูกาลที่แล้วก็แทบจะไม่มีอะไรที่เราสามารถจะไปตำหนิเขาได้เลยเพราะเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากจริงๆผมมั่นใจว่าเขาเองก็คงจะยอมรับนะเพราะหากเราพูดกันตามตรงแล้วในการแข่งขันฤดูกาลนี้เขาเองก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีที่สุดของตัวเองและในฐานะกัปตันทีมถ้าอะไรมันเป็นไปตามไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้หน้าที่ของคุณก็คือการต้องพูดกับเพื่อนร่วมทีมเรียกประชุมทีมและจัดการในเรื่องของห้องแต่งตัว นั่นแหละคือสิ่งที่ผมพูดในมุมมองของกัปตันในฐานะของความเป็นผู้นำซึ่งผมเองมั่นใจว่าเขาก็คงจะทำแบบนั้นอยู่แล้ว ผมให้ความเคารพต่อทางเวอร์กิลฟานได้อย่างเต็มที่นะผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่สุดยอดมากหน้าที่ของผมในตอนนี้ในฐานะกูรูก็คือการแสดงความคิดเห็นและความรู้สึกตามที่ผมคิด ผมมั่นใจว่าถ้าคุณไปสอบถามเขาหรือแม้กระทั่งตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองเขาก็คงจะยอมรับว่าฟานไดค์ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดเหมือนในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อความหมายออกไป จากความคิดเห็นดังกล่าวข้างต้นของทางรูนี่จะถูกหรือผิดมันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่ประเด็นหนึ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างเราๆอยากจะถามตัวของทางรูนี่กลับไปก็คือทำไมไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์หรือออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของต้นสังกัดเก่าของเขาล่ะครับที่เรื่องราวของทางเรดเดวิลนั้นเห็นเงียบกริบกันเลยทีเดียว ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับออกจากเรื่องราวของรูนี่และตัวฟานไดค์กลับมาดูประเด็นที่เป็นบทสัมภาษณ์ของตัวฟานไดค์เองกันบ้างดีกว่า เพราะเขาเองก็มีการพูดถึงเพื่อนเก่าอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่เจ้าตัวก็เพิ่งจะย้ายจากทีมของเราไปอยู่กับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดตั้งแต่ช่วงต้นซัมเมอร์นี้ และทางฟานไดค์ก็มีการออกมาเปิดเผยเป็นครั้งแรกก่อนเกมการแข่งขันที่ทางเรอัลมาดริดจะบุกมาเยือนถิ่นแอนฟิลด์ของเราสำหรับการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสในค่ำคืนวันนี้ที่ซึ่งก็จะเป็นโอกาสให้ตัวของทางเทรนต์นั้นได้กลับมาเยือนถิ่นเก่าอันคุ้นเคยแม้ว่าในครั้งนี้มันจะเป็นในฐานะนักเตะจากทีมคู่แข่งก็ตามที ด้านตัวของฟานไดค์ก็มีการออกมายอมรับเป็นครั้งแรกเลยว่าเขาเองก็ไม่ค่อยจะได้ติดต่อกับตัวของทางเทรนต์เลยนับตั้งแต่ที่เทรนต์ได้ย้ายไปร่วมทีมซานติอาโกเบนาบิวดังกล่าวข้างต้น เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะผมจะไม่ขอแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนั้นผมคิดว่าตัวของเทรนต์เองก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากตลอดช่วงเวลาที่เขาลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลของเราและนั่นคือทั้งหมดที่ผมสามารถที่จะพูดได้ จากนั้นผู้สื่อข่าวก็มีการถามเขาต่อไปว่ามีการติดต่อกับอดีตรองกัปตันทีมผู้นี้หรือไม่หลังจากที่เขาย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดแล้วซึ่งทางฟานไดก็ได้กล่าวต่อไปว่าไม่ค่อยเลยครับผมไม่ได้คุยอะไรเป็นการส่วนตัวแน่นอนว่าเขามีชีวิตของเขาที่มาดริดผมเองก็มีชีวิตของผมที่นี่ผมมีความสุขที่ได้ลงเล่นร่วมกับเขาเราประสบความสำเร็จด้วยกันมามากมายแต่ในตอนนี้เขาคือคู่แข่งสำหรับทีมของเราในคืนวันอังคารหากเขาได้ลงเล่นเราก็จะต้องทำให้เขาเล่นในสิ่งที่เขาถนัดได้ยากมากที่สุด ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับมาดูหนึ่งในนักเตะที่ก็ต้องยอมรับว่าเขาเองเคยเป็นเป้าหมายแต่ก่อนเก่าของทีมเราแม้ว่าเจ้าตัวจะตอบปฏิเสธโอกาสในการย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์และเลือกไปสวมชุดขาวของทางเรอัลมาดริดก็ตามที นั่นก็คือในรายของทางดีนฮุยเซ่นปะกหลังเลือดสเปนิชหลังจากเจ้าตัวก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงโอกาสที่เขาเกือบจะได้ย้ายมาลงเอยกับทีมของเราด้วยเหมือนกันแต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าสโมสรที่อยู่ในดวงใจของเขามาตลอดนั้นมันมีเพียงแค่ทางเรอัลมาดริดเท่านั้น ดังนั้นระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมที่เขาจะต้องฟาดแข้งกับทางลิเวอร์พูลของเราตัวของทางฮุยเซ่นก็มีการกล่าวเอาไว้ว่า สำหรับผมเป็นการส่วนตัวผมเคยลงเล่นที่นี่มาแล้วนะแต่ขอผมพูดตามตรงเลยผมไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรเลยฮุยเซ่นกล่าวมันก็เป็นเพียงแค่สนามฟุตบอลสนามหนึ่งเท่านั้น พวกเราชอบการฝึกซ้อมในสนามซ้อมของเราเองมากกว่ามันเป็นพื้นที่ของเราเองก่อนเกม พวกเรารอเกมนี้อย่างใจจดใจจ่อเลยนะหวังว่าเราจะสามารถเก็บ3คะแนนกลับบ้านและลงเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำมันได้ สภาพจิตใจของผมในตอนนี้มันยอดเยี่ยมมากการที่ผมได้มาอยู่ที่นี่กับเรอัลมาดริดมันคือความฝันของผมและผมก็หวังว่าจะสามารถมอบความสุขให้กับแฟนบอลของทางมาดริดได้มากที่สุด เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามต่อไปถึงเรื่องข่าวลือความสนใจจากทางลิเวอร์พูลฮุยเซ่นก็ยอมรับว่าสโมสรที่เขาอยากจะย้ายมาอยู่ด้วยตลอดก็คือทางเรอัลมาดริดต่างหากล่ะ ผมพูดไปแล้วหลายครั้งนะว่าการได้ย้ายมาอยู่กับทางเรอัลมาดริดมันคือความฝันของผมเลยฮุยเซ่นกล่าวต่อ แล้วผมก็อยากจะลงเล่นให้กับทีมและสโมสรที่ดีที่สุดในโลกสำหรับผมแล้วและมันสำหรับทุกคนด้วยนะ ผมเข้ากันได้ดีกับแนวความคิดของทางชาบี้ อลองโซเขาเล่าให้ผมฟังถึงแผนการของเขาในสโมสรแห่งนี้และผมก็มีความสุขจริงๆที่ผมได้มาอยู่ที่นี่ ซึ่งจากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของทางฮุยเซ่นเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะได้พิสูจน์ได้เห็นกันเลยว่าให้ที่เขาบอกว่าการมาเยือนที่แอนฟิลด์นั้นมันไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาใดๆเลยไม่จำเป็นจะต้องมาลงฝึกซ้อมที่สนามแห่งนี้ก่อนด้วยมันเป็นเพียงแค่เรื่องจิ๊บๆเรื่องเล็กๆสำหรับเขานั้นมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆกันหรือเปล่าซึ่งคืนนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์ที่มีความสำคัญ คราวนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจอย่างยิ่งครับกับตัวของศูนย์หน้ารายใหม่ของเราอย่างทางฮูโกเอเกติเก้ที่ในตอนนี้เราได้เห็นตัวของทางโรแบร์โต ฟเมโนอดีตดาวยิงระดับตำนานของทีมเรามีการออกมาพูดถึงเขาว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างกับหนุ่มน้อยดาวเตะรุ่นน้องรายนี้ พวกเขาเองผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วนะว่าพวกเขาเป็นนักเตะระดับ top class เฟเมโนกล่าว ผมไม่ได้รู้จักตัวของทางเอกิติเก้ก่อนที่เขาจะย้ายมาอยู่กับทางแฟรงก์เฟิร์ตนะแต่เขาได้แสดงให้เห็นมาแล้วถึงศักยภาพทั้งจากจำนวนประตูและฟอร์มการเล่นของเขา เขาดูเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมากว่าต้องการที่จะกลายมาเป็นนักเตะระดับตำนานของทางสโมสรให้ได้สร้างประวัติศาสตร์ของเขาขึ้นมาเองผมขอให้พวกเขาทั้งคู่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ดีที่สุดนี่มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นกับทางลิเวอร์พูลเท่านั้น ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆไหนๆเราก็มีการฟังบทสัมภาษณ์ของตัวเฟเมโนกันไปแล้วเราจะมาดูอีกหนึ่งจุดที่เรียกได้ว่าสำคัญมากที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับประเด็นข่าวในวันนี้ นั่นก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรานั่นเองเพราะเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่า3ประสานที่ดีที่สุดในยุคของทางคล็อปนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นการลงเล่นประสานงานร่วมกันระหว่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรแบร์โต ฟเมโนและซาดิโอมาเน่ นั่นจึงทำให้พวกเขาทั้ง4คนนั้นมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งและล่าสุดเราก็ได้เห็นตัวของเฟเมโนมีการออกมายอมรับเลยว่าเรามีโอกาสจะได้เห็นตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปนั้นกลับมากุมบังเหียนในถิ่นแอนฟิลด์ของเราเป็นคำรบที่2ก็เป็นได้หลังจากก่อนหน้านี้ตัวของทางคล็อปเองก็เป็นคนที่มีการออกมาสัมภาษณ์ในประเด็นนี้เอาไว้ด้วยซึ่งเราจะมาย้อนฟังกันแบบสั้นๆนะครับในรายการ A Diary of a CEO ที่เขาไปพูดเอาไว้ในรายการพอดแคสต์ ผมเคยพูดเอาไว้แล้วว่าผมจะไม่คุมทีมอื่นในประเทศอังกฤษอีกนะคล็อปกล่าวดังนั้นมันก็หมายความว่าหากจะมีความเป็นไปได้มันต้องเป็นทางลิเวอร์พูลดังนั้นใช่เลยในทฤษฎีแล้วมันมีความเป็นไปได้ครับ ซึ่งจากประโยคดังกล่าวข้างต้นนี้เองของคล็อปเราก็ได้เห็นตัวของทางเฟเมโนมีการออกมาชี้ชัดไปในทิศทางเดียวกันเลยว่าสุดท้ายแล้วเขาเชื่อมั่นว่าตัวของทางคล็อปจะกลับมารับงานเป็นผู้จัดการทีมอีกครั้งและสโมสรที่มีความเป็นไปได้ก็คือทางลิเวอร์พูลของเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวกุนซือชาวเยอรมันเอง เขาเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดที่ผมเคยร่วมงานมาด้วยนะเฟเมโนกล่าว ความทรงจำที่ผมยังมีเกี่ยวข้องกับเขานั้นมันยอดเยี่ยมมากๆผมรู้สึกขอบคุณที่ผมมีโอกาสได้ร่วมงานเคียงข้างเขา ผมได้เรียนรู้อะไรมามากมายจากเขานะและผมก็คิดว่าผมสามารถจะตอบแทนในสิ่งที่เขาคาดหวังเอาไว้จากตัวของผมได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในตอนนี้เขากำลังพักอยู่ แต่ผมก็เชื่อว่าเขาจะกลับมาคุมทีมอีกครั้งแน่ ส่วนจะกลับมาที่ทางลิเวอร์พูลหรือไม่นั้น มันคงจะมีเขาเท่านั้นที่สามารถจะตอบได้ ซึ่งใช่แล้วครับอย่างที่ทางเฟอร์เมโนบอกเอาไว้ก็คือ คนเดียวที่จะตอบได้ว่าจะกลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลของเราอีกครั้งหรือไม่ ก็คือตัวของคล็อปแล้วก็อย่างที่ผมหยิบยกบทสัมภาษณ์ของเขาก่อนหน้านี้ออกมาก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวเองก็ยอมรับว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ ขึ้นอยู่กับว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนและอย่างไรกัน แต่ในทางตรงกันข้ามหากลิเวอร์พูลของเรายังทำผลงานได้อย่างสุดยอดไปเรื่อยๆ ตัวของคล็อปเองก็คงจะไว้วางใจในการวางมือจากการคุมทีมไปในระยะยาว แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ